สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับและนี่คือรายการ News and Talk กับผมรัชตะสมรธินกร รายการของเราก็มีเป็นประจำทุกวันครับที่นี่จันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะติดตามรับชมได้ด้วยระบบดาวเทียมทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น บี ที สุราษฎร์ธานี เอ็น บี ที นครศรีธรรมราชจานดาวเทียม พี เอส ไอ ช่องหนึ่งร้อยสิบสองนะครับรวมทั้งเว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสตาร์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ในช่วงที่ผ่านมาครับปัญหาในเรื่องของวิกฤตน้ำท่วมมีหลายคนนั้นได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐนะฮะภาครัฐหรือจะเป็นจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนที่เข้ามาช่วยกันแบบเขาเรียกทุ่มกายถวายหัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลนั่นก็คือพรรคฝ่ายค้านครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากตัวแทนพรรคฝ่ายค้านนะครับท่านสสกทมครับเขตจตุจักรพรรคประชาธิปัตย์ครับแล้วก็เป็นโฆษกคณะรัฐมนตรีเงานะครับคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติมาพูดคุยที่บ้านโดนน้ำท่วมไหมฮะ
โดนครับ
โดนนะฮะอยู่เขต
ครับ อยู่เขตจตุจักรครับ
อ๋อนะฮะก็
ทั้งเขต
โดนตั้งแต่ทั้งเขตเลยนะฮะ
ครับทั้งเขตที่บ้านก็โดนครับแต่พอดีบ้านอยู่สูงหน่อยครับเพื่อนๆกันเลยมาจอดรถที่บ้านกันเยอะครับ
ครับ <laughs> นะครับก็เอาใจช่วยนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ก็ลดลงพอสมควร
ครับ เอ่อเป็นปกติแล้วครับ
อืมนะครับข้อเสนอแนะและการเยียวยาหลังวิกฤตน้ำท่วมผมเชื่อว่าความเป็นพรรค รัฐบาลที่ผ่านมานะครับรวมทั้งณวันนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการที่ติดตามแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของให้ความรู้และก็ข้อเสนอต่างๆพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เห็นอะไรแล้วก็อยากบอกอะไรครับ
ในส่วนข้อเสนอเอาส่วนในการลงไปปฏิบัติงานก่อนนะครับเราก็ลงไปปฏิบัติงานจริงกันหมด
อืม ครับ
เรามีการทำครัวชาวใต้
อืม
ซึ่งทำก่อนครัวรัฐบาลซะอีกนะ
อ่า
ลงไปทำกัน ใช้เงินส่วนตัว
อืม
แล้วก็เงินบริจาคเข้ามูลนิธิบางส่วนแล้วก็ไปช่วยกันทำทำได้เยอะทีเดียวครับวันหนึ่งเราผลิตข้าวกล่องได้เป็นแสน
ครับ อืม
แต่ว่าหลายจุดนะครับหลายจุดนะครับในส่วนครัวที่ผมรับผิดชอบในเขตจตุจักรก็ผลิตได้วันหนึ่งประมาณหมื่นกว่ากล่อง
ครับ ครับ
ก็เริ่มทำกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครัวชาวใต้
อืม
จนกระทั่งมื้อสุดท้ายกว่าจะส่งถึงก็ประมาณสามทุ่มเศษ
อืม
วันหนึ่งก็ได้หมื่นกว่ากล่องในเขตจตุจักรครับ
อ๋อ ครับครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตได้เป็นแสนแสนกล่องเพื่อกระจายไปแต่ละจุดต่างๆ
เป็น ได้ไม่มากครับทั้งทั้งโครงการเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณเกือบแสนสำหรับในจุดต่างๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทำยากมากนะ
ครับ อ่าฮะ อ๋อ อืม
ในเขตจตุจักรเนี่ยผมก็
ครับ
เราใช้อาสาสมัครใช้คนประมาณร้อยคน
อ๋อฮะ
ผลิตได้ประมาณวันหนึ่งเนี่ยประมาณหมื่นกล่องเต็มที่เท่านั้นเองสำหรับในเขตนี้เขตเดียวนะครับ
ครับ อืม
ก็จะวนกันแต่ละจุดว่ากันไปครับ
ครับในภาพรวมของน้ำท่วมเนี่ยนะฮะเริ่มตั้งแต่ตะเข็บข้างนอกมานะฮะจนเข้าสู่เมืองหลวงเนี่ยเห็นอะไรบ้างครับภาพความเสียหายแล้วก็ภาพการบริหารจัดการ
เห็น
ของรัฐบาล
เห็นการบริหารจัดการที่ ไม่ดีเลย
อืม
นะครับผมผมขอพูดแบบตรงไปตรงมาว่า
ครับเชิญฮะ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านมาใหม่แล้วก็บางทีความรู้ความเข้าใจของท่านในในตอนต้นเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหา
อืม ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบนะครับ ผมก็ให้กำลังใจท่านนะ
อืม
เราเห็นได้ว่าเราไม่ไม่ถอดถอนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังให้กำลังใจท่านอยู่
ครับ
ในการทำงานต่อเนื่องแต่ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นความผิดพลาดจริงๆนะ
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันสมัยประชาธิปัตย์นี่เก็บน้ำไว้หรือเปล่า
อ่าหลายคนก็ตั้งตั้งคำถามไว้หรือแม้กระทั่งรวมไปถึงในเรื่องของท่านผู้ว่านะที่โดนโจมตีพอสมควรจากพรรครัฐบาลที่ผ่านมานะว่าทำไมไม่ยอมเปิดประตูทำให้เกิดปัญหาจึงต้องขนาดใช้มาตราสามหนึ่ง
วันนี้ ครับ ครับก็ต้องขอเล่าเพื่อความเป็นธรรมทั้งทั้งสองฝ่ายทั้งรัฐบาลทั้งกทมนะครับ
ครับ ครับ
คือในสมัยประชาธิปัตย์เนี่ย ปีที่แล้วน้ำแล้ง
อืม
ปีนี้ก็มีการกักเก็บน้ำเพื่อจะให้น้ำมันเข้าสู่สภาวะปกตินะครับสมัยตอนที่ส่งมอบตำแหน่งกันเนี่ยคือวันที่สิบสิงหาคมเนี่ย
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับเอาเขื่อนภูมิพลแล้วกันที่มากที่สุด
อืม ครับ
มันจะมีขีดสูงสุดและขีดต่ำสุด
ครับ
ตอนส่งมอบตำแหน่งกันเนี่ย น้ำอยู่ในเขตที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นพื้นที่สูงสุดเลยครับ
อืม
ในวันที่สิบสิงหาคม
คืออยู่ในภาวะปกติ
เพราะปกติครับ
อ๋อฮะ
ในขณะที่มีพายุฝนมาแล้วนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติในส่วนของเขื่อนภูมิพล
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ ความผิดพลาดมหาศาลนั่นคือว่า
ครับ
พอหลังจากส่งตำแหน่งไปในวันที่สิบสิงหาคมเนี่ย
อืม
ให้ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ย ก็มาเจอว่าทั้งเดือนกันยายนเนี่ย
ครับ
ปริมาณน้ำจากที่เข้าเข้าสู่ปกติในเขื่อนภูมิพลเนี่ยครับกันยายนทั้งเดือนเนี่ยทะยานขึ้นเลยจุดสูงสุดขึ้นมาเลยครับ
อ๋อครับอาจจะ
แล้วก็ไม่มีการระบายน้ำเกิดขึ้น
อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ ถึงถามว่าเอ๊ะเรื่องนี้ประชาธิปัตย์เก็บน้ำบอกไม่ใช่อะครับ
คือหมายถึงว่าอำนาจหน้าที่ของเราได้โอนไปแล้วเรียบร้อย
โอนไปแล้วโอนไปตอนที่โอนไปเนี่ยระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติครับ
อยู่ ภาวะปกติ
ครับซึ่งไอ้ชาร์ตอันนี้ถ้าใครเข้าไปดูในเว็บไซต์เห็นหมดแล้วครับ
ครับ
ว่าก่อนวันที่สิบสิงหาคมเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้แตะเพดานสูงสุดเลยนะครับ
ก็คือเรียลไทม์
ปกติครับถูกต้องครับ
อ๋อครับอืม
ที่ไปเกินหนักๆนี่ก็คือในเดือนปลายเดือนสิงหาคมกันยายนตุลาคมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ท่าน นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เข้ารับตำแหน่งแล้ว
อืม
แต่ต้องก็อย่างอีกอีกแล้วครับก็คือว่าต้องมาดูว่าใครเป็นรัฐมนตรีเกษตร
อืม ครับ
ท่านรัฐมนตรีเกษตรเองก็ยอมรับว่าท่านมีความลำบากใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
อำเภอที่ต้องปล่อยลงไปไม่ได้ทำนามาสองปีแล้ว
ฮะฮะฮะ
คือถ้าเกิดถูกน้ำท่วมอีกทีก็เป็น
ก็คงก็คงสร้างครั้งที่สาม
ก็คงเป็นครั้งที่สามสามปีไม่ได้ทำนาเลย
ครับครับ
และโดนประกอบกับ ผมเข้าใจว่าตอนรายงานคอรอมอเป็นระยะระยะเนี่ย
อืม
อาจจะรายงานแล้วเป็นช่วงที่ ท่านนายกเองท่านอาจจะไม่ไม่ค่อยทราบเป็นละเอียดเพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านคงไม่ฟันธงว่าให้เปิดน้ำอะ
ครับ ครับทีนี้มันมีอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่ารัฐมนตรีเป็นท่านเดิมจากรัฐบาลของชุดท่านเนี่ยนะครับก็เลยคล้ายๆกับว่าท่านก็ทราบอยู่จากรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไม
ใช่ครับ เนี่ยผมผมถึงจะเล่าให้ฟังว่า
นะฮะ โจทย์คือมันเป็นยังไงฮะ
ผมถึงจะเล่าให้ฟังว่าน้ำตอนส่งมาจากท่านอภิสิทธิ์เนี่ยอยู่ในสภาวะปกติปกติจริงๆครับ
อืม อืม
อันนี้ท่านไปดูกราฟที่ไหนก็ได้
เป็นตัวเลขเรียลไทม์
เรียลไทม์ครับปกติครับ
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าในเดือนกันยายนที่คุณยิ่งลักษณ์ดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ปรากฏว่าน้ำไม่ไม่ระบายเลย
อ๋อ
ทำให้ทะลุจุดสูงสุดที่ที่เขื่อนจะเอาอยู่ได้นะครับทะลุขึ้นไปเลยครับ
ครับ คำว่าไม่ระบายเลยเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากอะไรฮะ
ครับ ทำไมถึงไม่ระบายครับ
ฮะ
หนึ่งต้องอย่าลืมว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ย
ครับนันทีละนะฮะ
ท่านก็มีความกังวลว่าถ้าท่านระบายลงมาเนี่ย
อืม
ข้างล่างในสุพรรณบุรีเองเนี่ยแล้วก็บางอำเภอเนี่ยถ้าไม่ทำนาเที่ยวนี้สามปีไม่ได้ทำนาแล้ว
อ๋อครับ
ก็จะทำให้พี่น้องตรงนี้รับความกระทบอย่างสูง
ครับ
ในขณะที่ ผมโทษท่านนายกยิ่งลักษณ์ในประเด็นนี้ครับเพราะว่า
อืม
รายงานเรื่องของวิกฤตเนี่ยก็ส่งให้ท่านรายงานให้ท่านทุกครม.ทุก
ครับ
สัปดาห์เนี่ยได้รับปริมาณน้ำอยู่แล้ว
ครับ
ผมถามด้วยว่าถ้าท่านธีระเอง รายงานระดับน้ำแต่ท่านนายกไม่อ่านระดับน้ำเนี่ยหรือท่านอ่านแล้วท่านไม่เข้าใจว่ามันวิกฤตขนาดไหนเนี่ย
อืม ครับ ครับหลายคนบอกว่าอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าท่านนายกอาจจะอ่านไม่เข้าใจหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะอาจจะรายงานแล้วก็ชี้แจงให้ท่านทราบก็เลยทำให้จุดนี้เป็นจุดที่ฟังดูแล้วรัฐรัฐ
เป็นไปได้ครับ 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 เป็นไปได้ครับ
ประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกต
เป็นไปได้ครับ
ครับครับ
คือเป็นไปได้ที่ด้วยความเป็นธรรม
อืม
คือท่านก็เพิ่งเข้าลงตำแหน่งเนี่ยมาสักเดือนหนึ่งท่านอาจจะไม่มีความเข้าใจว่าระดับน้ำในขณะนั้นเนี่ยคือระดับน้ำที่อันตรายและต้องปล่อยถามว่าจะให้รัฐมนตรีเกษตรปล่อยไหมผมคิดว่าดูตามรูปมวยเนี่ย
มันคืออะไร อืม ครับ ฮะ
คงไม่ปล่อยให้สุพรรณบุรีน้ำท่วม
ครับ
มาก
ฮะ
ขนาดที่เรียกว่าทำ
ก็มาทางสายทาง
ทางทาง
ชาติไทยพัฒนานะฮะ
ทางเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับแต่แต่ก็ต้องถือว่าเป็นความบกพร่องของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่
อืม ครับ
ที่ท่านรับรายงานแล้วท่านไม่อ่านไม่เข้าใจ
ครับหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันมาเป็นอานิสงส์จากประชาธิปัตย์หรือเปล่านะรัฐบาลยุคชุดก่อนเนี่ย
ซึ่ง ซึ่งซึ่งผมยืนยันแล้วว่า
เราจะแก้แก้ต่างไงฮะ
ซึ่งผมยืนยันแล้วครับว่าท่านไปดูแผ่นกราฟที่จริงผมวันนี้เมื่อกี้พอดีติดผิดพลาดทางเทคนิค
เวลาเวลาเวลาไม่ทันนะฮะเวลาไม่ทัน
นะครับท่านเข้าไปดูได้เลยครับ
ครับ
กราฟในการดำรงตำแหน่งก่อนวันที่สิบของท่านนายกพิสิทธิ์เนี่ยเกณฑ์ในเขื่อนภูมิพลนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็ต้องยอมรับครับเป็นความไม่รู้จริงๆของรัฐบาลที่ทำให้การเก็บน้ำนั้นเก็บไว้เกินปริมาณ
ครับ ครับ
แล้วทำให้ปล่อยมาขนาดนี้แต่ผมไม่กล้าบอกนะครับว่าพวกผมเป็นรัฐบาลแล้วน้ำจะไม่ท่วม
อืม อืม ฮะฮะ
ผมว่าก็ท่วมแต่ปัญหาคือไม่ไม่พังขนาดที่ เข้ามาเยอะขนาดนี้เพราะอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เขาบอกนอก ครับผมนอกจากดูรายงานกราฟนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งรายงานในเรื่องของ ภาวะอากาศนะฮะที่บอกว่าจะมี depression เข้ามาสี่ลูกห้าลูกนะฮะ
ก็ depression เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนครับและต้นเดือนตุลาคม
บังเอิญพอดีเข้ากับก็ไป
คือคือ
ผสมลงไปด้วย
ก็อย่างที่ผมบอกว่า depression ห้าลูกมันเกิดเนี่ย
อืม
ก็ควรจะระบายน้ำแต่ก็ตัดสินใจไม่ระบายเป็นไปได้สองอย่าง
อืม ครับ ครับ
คนที่จะระบายเนี่ยคนถือกุญแจกระทรวงเจ้ากระทรวงเนี่ย
ครับ
ไม่อยากจะระบาย
อืม
ในขณะที่พอรายงานไปปั๊บก็รายงานตัวเลขกับท่านนายก
ครับ
ท่านนายกก็ไม่ทราบ
อืม
ก็อาจจะเป็นปัญหาติดขัดตรงนี้ครับ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยช่วงปลายเดือน สิงหาคมเนี่ยท่านนายกเองท่านรู้แล้วมีสภาวะน้ำท่วมนะ
ครับ ครับ
ท่านออกบางระกำโมเดลออกมาถ้าใครจำได้แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยการตลาดอาจจะนำในเรื่องของการทำงานเรื่องของทีมไปซะหน่อย
อ๋อฮะฮะ ครับ
ครับคือผมพูดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต้องพูดในหลักการว่าผมไม่ได้ยื่นถอดถอนท่านนายกรัฐมนตรีนะ
อ่าฮะฮะ
เรื่องน้ำท่วม
ครับ
เพราะผมไปยื่นถอดถอนท่านประชา
เรากำลังพูดถึงในเรื่องของแนวทาง
แต่ผมกำลังพูดข้อเท็จจริงซึ่งสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
แนวทาง ครับ
ให้ไปดูเอกสารได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม ครับนิดหนึ่งฮะ
แต่ไม่ไม่เป็นไรครับคน
ก่อนที่เราจะไปปิดเบรก
ครับ
นิดหนึ่งฮะแล้วในส่วนของประตูระบายน้ำที่มีปัญหากันมากนะครับก็โทษกันไปโทษกันมานะอยากจะแก้ต่างให้กับทางท่านผู้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าครับผู้ว่าจังหวัดไหนก็รักคนจังหวัดนั้น
อืม
ผู้ว่านนทบุรีก็ปกป้องผลประโยชน์คนนนทบุรีผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ปกป้องประโยชน์คนกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
แต่สิ่งที่มันน่าที่มันน่าเสียดายคือว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยการบริหารงานของสปภเนี่ยผมผมเองซะอีกครับเป็นคนเสนอเนี่ยตอนต้นว่าควรจะออกเป็นพระราชกำหนด
ครับ อืม
คือสั่งลงไปเลยครับ
ครับ
เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยมันจะมีอาการเกิดขึ้นก็คือว่ามวลชนเนี่ยจะมีความไม่เข้าใจในระดับพื้นที่ครับ
อืม ครับ
เช่น เอ่อเข้าไปปิดกั้นประตู
ครับ
ถามสิครับวันนี้ทุกจังหวัดที่เกิดเรื่องเนี่ย
อืม
เกิดเพราะว่าต้องไปอธิบายมวลชนต้องไปสร้างความเข้าใจ
ครับ หลายคนก็ยันไว้นะฮะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ของตัวเอง
ครับคือต่างคนต่างหวงครับเพราะจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยหน้าที่ของสปภเนี่ยที่เป็นพี่เลี้ยงหลักใหญ่เนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ควรจะเป็นคนออกพระราชกำหนดในตอนต้นซึ่งตอนนี้ออกไม่ตอนพอมากลางๆเรื่องนี้มันไม่ทันละ
อืม ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยควรจะมีความชัดเจนแล้วลงไปบูรณาการ
ครับ อืม
จังหวัดนี้ต้องสั่งแบบนี้จังหวัดนี้ต้องสั่งแบบนี้ครับ
อ่าฮะ ก็คือณวันนี้เนี่ยถือว่าช้าไป
มันเลยเวลาไปแล้วครับ
เลยเวลาไปแล้วนะครับมันช้าไป
มันช้าไปแล้วครับ ปริมาณน้ำมันทะลักป่าจอเข้าป่ากรุงเทพมหานครแล้ว
ครับ
มันมันไม่ทันการแล้วล่ะครับ
คือแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ฟังดูแล้วเนี่ยก็แค่เขื่อนเดียวนะฮะแค่แค่แค่
ไม่บูรณาการ ผมผมเสียดายตรงที่ว่า
เขื่อนภูมิพลเท่านั้นนะฮะ
ผมเสียดายตรงที่ว่าไม่บูรณาการ
อ๋อครับ
คือคือต้องเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ
ไม่มีการประสานงานกัน
ต้องเข้าใจว่าเรื่องเขื่อนภูมิพลนั้นเกิดขึ้นก่อนสปภจะจัดตั้ง
ครับ อืม
พอพอเขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยน้ำมันเริ่มน้ำมันเริ่มหลากเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนก็มีการตั้งสปภ
อืม
รองรับ
ครับ
ท่านประชาก็มาดำรงตำแหน่งตรงนี้
ครับ
ปัญหาคือไม่บูรณาการก่อนในเบื้องต้น
แหมประเด็นนี้น่าสนใจฮะท่านสสครับนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับใครที่อยากจะตั้งคำถามนะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นและอยากจะตั้งคำถามอาจจะย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งนะฮะในสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยอยากจะฝากคำถามก็เชิญครับสี่
ครับ
แปด สาม แปด สาม แปด แปดครับกับท่านสสอรรถวิทย์สุวรรณภักดีครับสักครู่กลับมาครับ